สวัสดีค่ะชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง เดือนนี้จะมีปรับรูปแบบการดูนิดหน่อยนะคะ ใบแรกของพวกคุณได้3เหรียญ The Fool Knight of Cups The Sun 8ไม้เท้า 5เหรียญ Page of Pentacles Knight of Pentacles Page of Swords แล้วก็6ไม้เท้านะคะ แล้วก็สำรับนี้จะบอกในเรื่องของความคิดแล้วก็จิตใจข้างในของเรานะคะสำหรับภาพรวมในเดือนนี้ของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณจะมีความสุขกายสบายใจมากขึ้น หรือว่ารู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีความหวังใหม่ๆเข้ามานะ จากเดิมเนี่ยสิ่งที่มันเคยติดขัดหรือว่ามีปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะ ในเดือนนี้พวกคุณจะพบทางแก้ทางออกนะ แล้วก็จะได้รับชัยชนะในท้ายที่สุดนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะค่อนข้างที่จะต้องใช้ความอดทนหน่อย หรือว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามหน่อยนะคะ ทุกอย่างมันถึงจะสำเร็จได้นะ แล้วก็การพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรอง ในเดือนนี้ดีมากๆด้วยเช่นกันนะคะ มันจะทำให้พวกคุณได้รับโอกาสใหม่ๆ บางอย่างเข้ามาได้ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้พวกคุณรู้สึกว่า สามารถที่จะมองเห็นความหวังบางอย่างจากมันได้นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเจรจาต่อรองหรือว่าพูดคุยเป็นข้อตกลงข้อสัญญาอะไรกับใครนะ ให้ใช้เหตุและผลให้มากๆนะคะ ในเดือนนี้มีแนวโน้มว่าพวกคุณจะหัวร้อนอารมณ์ร้อนเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะตัดสินใจค่อนข้างเร็วนะ แล้วก็ดูว่าในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณจะไม่ค่อยกลัวอะไรสักเท่าไหร่นักนะ หรือว่าในบางครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกมีความกล้าหาญมีความกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆ มากกว่าในทุกๆครั้งซะด้วยซ้ำไปด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยพวกคุณก็อาจจะรู้สึกหมดหวังหมดกำลังใจก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยอยากแนะนำว่าอย่าป่วยใจเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ กำลังใจในเดือนนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะ พวกคุณจะมีทั้งช่วงเวลาที่รู้สึกฮึกเหิมนะคะ แล้วก็มีทั้งช่วงเวลาที่หมดกำลังใจลงดื้อๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำอะไรเนี่ยอยากจะให้อาศัยความสม่ำเสมอนะคะ และพวกคุณจะเห็นว่ามันมีอานุภาพมากๆนะ ที่จะนำพาพวกคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณอาจจะต้องรับภาระหน้าที่อะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะจะสามารถทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็จะสามารถหาทางแก้หาทางออกในสิ่งที่มันติดขัดได้ พยายามอย่ายึดติดกับความผิดพลาดผิดหวังเสียใจในอดีตนะคะ มองว่าในเดือนนี้เนี่ยภาระหน้าที่หนักจริง แต่ว่ามันก็มีหนทางที่จะแก้ไขหนทางที่จะเดินต่อไปได้นะคะ ดูว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย พวกคุณจะสามารถคว้าชัยชนะมาได้นะ แล้วก็จะมีคนให้การยอมรับมากขึ้นนะคะ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะรู้สึกมีความสุข มีความสบายอกสบายใจมากขึ้นด้วยนะ มองว่าในเดือนนี้น่ะมันเหมาะกับการที่จะบุกเบิก หรือว่าการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการต่อยอดขยับขยาย จากสิ่งเดิมที่เราเคยมีพื้นฐานอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดใครมีโปรเจกต์หรือว่าคิดที่จะริเริ่มสิ่งใดก็ตามแต่นะคะ สามารถที่จะเอามาทำในเดือนนี้ได้นะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการงาน การงานในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่พวกคุณค่อนข้างที่จะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะต้องบุกต้องลุยต้องสู้หน่อยนะคะ แต่ว่าผลงานจะออกมาดีมากๆนะ ในเดือนนี้ทำอะไรอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะ แล้วก็อย่าหมดกำลังใจ อย่าสูญเสียศรัทธาในตัวเองง่ายๆนะคะ ในเดือนนี้อย่าเชื่อคำพูดใครหรือว่าอย่า แคร์คำพูดใครมากจนเกินไปนะ ทำอะไรให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่คนทุกคนที่อยากจะเห็นความสำเร็จของเรานะคะ ในเดือนนี้นะถ้าเกิดใครที่ติดขัดปัญหาในเรื่องใดก็ตามแต่นะ สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ แล้วก็จะมีสติปัญญาไหวพริบดีมากนะคะ สามารถที่จะหาทางแก้หาทางออกผ่านพ้นไปได้ทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้น ที่มันจะเข้ามานะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของ การงานมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มเติมอีก แล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยอย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ บางทีเนี่ยมันอาจจะมีคนซุกปัญหาไว้ใต้พรมด้วยนะ เขาอาจจะบอกเราไม่หมดนะคะ แต่เดือนนี้เนี่ยสติปัญญาของพวกคุณจะดีมากนะคะ สามารถที่จะรู้ได้เท่าทันกับ กล โกงทุกรูปแบบที่จะมีคนวางไว้นะ มองว่าบางอย่างบางสถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เราจะต้องเรียนรู้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะได้ตกผลึก ในอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดอะไรที่มันไม่จำเป็นน่ะให้พวกคุณตัดออกไปได้เลยนะ ไม่ต้องเก็บไว้นะคะ อย่างเช่นคนที่เขาไม่หวังดีน่ะไม่ต้องรักษาน้ำใจให้เสียเวลานะคะ ในเดือนนี้น่ะพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้สูญเสียศรัทธากับใครบางคนเกิดขึ้นได้ด้วยนะ แต่ก็ไม่ต้องใส่ใจมากเกินไปนะคะ ให้ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขเท่านั้นพอนะ แล้วก็ในเดือนนี้น่ะมันมีโอกาสที่พวกคุณจะได้รับมอบหมาย งานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่นะคะ มันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราได้เริ่มต้น ได้ทดลองแล้วก็ได้เรียนรู้เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูว่าพวกคุณจะสามารถทำออกมาได้เป็นอย่างดีด้วยนะ จะสามารถประคับประคองแล้วก็บริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ค่อนข้างดีนะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจะต้องจ่ายด้วยนะ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาภาระหนี้สินที่ยังติดค้างคาราคาซังอยู่นะคะ ทำให้สภาพคล่องอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ แต่สำหรับใครที่ ก่อนหน้านี้เคยลงทุนลงแรงทำอะไรไว้ ในเดือนนี้พวกคุณมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนกลับมาได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่พวกคุณจะเห็นความหวังใหม่ๆ หรือว่าช่องทางการหาเงินใหม่ๆเกิดขึ้นนะ แต่ถ้าใครที่คิดในเรื่องของการลงทุน ในเดือนนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ แล้วก็ดูว่าพวกคุณจะไม่ค่อยกลัวอะไรสักเท่าไหร่นักนะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของการเงินเนี่ย ถ้าเกิดใครที่กำลังรอคอยเงิน อะไรก็ตามนะคะ มันอาจจะได้ช้าหน่อยนะในเดือนนี้ แต่ว่ามันจะมีเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องอดทนรอคอยหน่อยนะ แล้วก็ในเดือนนี้อย่าเชื่อใจใครง่ายๆนะคะ อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ อย่าเห็นแก่ได้นะ แล้วก็อย่าโลภมากนะคะ ให้ระมัดระวังกลโกงทุกรูปแบบด้วยนะ มองว่าในเรื่องของการเงินน่ะ ถ้าเกิดใครที่ติดขัดปัญหามันยังพอมีคนช่วยเหลืออยู่ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่แย่ๆ มันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ ให้อดทนหน่อยนะ หรือว่าสำหรับใครบางคนน่ะ อาจจะได้เป็นการใช้จ่ายไปกับความสุขของครอบครัวนะ หรือว่าอาจจะต้องได้รับผิดชอบครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ก็อาจจะมีภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลใจมากเกินไปนะคะ ถ้าเกิดแย่อยู่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพในเดือนนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ เพียงแต่ว่าอย่าป่วยใจเท่านั้นพอนะ แล้วก็ให้พยายาม balance ในเรื่องของอารมณ์ดีๆนะคะ อารมณ์จะค่อนข้างมีผลกับพวกคุณมากๆนะ